วันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของเทรนด์ทำผม สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง สาม นะครับ สำหรับผมผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะ การทำผมการตัดผมมันขึ้นอยู่กับรสนิยมและก็ความชอบของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นตัวช่างเองหรือว่าตัวลูกค้าเองชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับอ่ะมาฟังกันเลยครับโดยส่วนตัวสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าในเทรนด์ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับในการตัดผมก็จะเป็น ตัดไม่ขาวไม่ขาวหมายความว่าไม่เห็นหนังหัวครับตัดออกมาแล้วไม่เห็นหนังหัวและที่สำคัญ เทรนด์ในการทำผมแบบนี้ เนี่ยครับที่เห็นอยู่เนี่ยความเป็นริ้วผมอันนี้คือผมดัดผมนะครับความเป็นริ้วผมที่ไม่ได้ออกแบบดัดมากๆอะไรเงี้ยคือดัดมากๆหมายความว่าเดินจากหน้าปากซอยก็รู้อะว่าคนนี้ดัดผมมาอะไรแบบนั้นก็ก็จะไม่ใช่ครับก็จะเป็นแนว ที่ร้านผมจะเรียกว่าดัดปลายผิวนะครับอ่า ปลายผิวมันก็จะทำให้ผมเราเวลามองจากด้านข้างอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นความพลิ้วของผมนะครับมันทำให้มันมีอะไรมากขึ้น ครับ แล้วก็เรื่องของการทำดาวเพิ่มก็จะเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาก็มีคนเริ่มรู้จักดาวเพิ่ม เยอะขึ้นแล้วก็ปีนี้ก็จะมีความต้องการในการทำดาวเพิ่มที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อทำให้ให้ตัวเองนะครับดูดีขึ้น นอกจากจะดูดีขึ้นแล้ว มันไม่ใช่แค่ดูดีขึ้นครับมันคือการที่เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอย่างผู้ชายหลายๆคนนะครับไปออกกำลังกายไปเตะบอลไปเข้าฟิตเนสหรือที่ไหนก็แล้วแต่ เวลาผมมันยาวมากๆอ่ะมันปิดตา ถูกไหมครับพอมันปิดตาปุ๊บ มันน่ารำคาญมันน่าหงุดหงิดใจเราก็จะอยากตัดสั้นอยากตัดสั้นแต่พอสั้นไปแล้วเป็นไงครับ เฮ้ยอยากให้มันยาวไม่ควรตัดไม่ไม่น่าจะเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการเรื่องทำดาวเพิ่มหรืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้คือเราจะยกบริเวณตรงนี้ขึ้น พอเวลาที่เรายกบริเวณตรงนี้ขึ้นและเรามีการแสกที่ดีอะครับ มันก็จะอยู่แบบนั้นมันเหมือนเราเซ็ตผมไปฟิตเนสเซ็ตผมไปเตะบอลผมไม่ปกลงมา พอไม่ปกลงมาเราสะบัดแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยอันเนี้ย คือข้อดีของการทำดาวเพิ่ม มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ อ่าบอกไว้ก่อนว่านี่คือความคิดเห็นแค่ส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยบ๊ายบาย